สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แมนๆนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับไม่ปักหลักนะฮะหลังจากที่เราปักหลักกันไปแล้วหลักหน่วยบ้างหลัก10บ้างอะไรบ้างนะฮะหลักร้อยบ้างนะครับแต่ว่า สูตรนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่สมาชิกขอมาเยอะนะฮะขอมาค่อนข้างที่เยอะนะฮะแล้วก็สมาชิกที่ตามมาจาก TikTok เนาะขอแนะนำนิดนึงนะครับว่าคลิป short นะมันอาจจะไม่ได้ลง ตัวสูตรนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นคลิปเต็มนะครับใครที่เข้ามาใหม่เนาะถ้ามันเป็นคลิปเต็มเนี่ยนะครับ มันจะเข้ามาที่สูตรเลยนะฮะ มันจะเข้ามาที่สูตร เข้ามาที่สูตรก็หมายความว่านะฮะหมายความว่า สูตรที่เรา วิธีคิดวิธีทำเนี่ยมันจะอยู่ในคลิปเต็มนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่สนวิธีคิดวิธีทำนะฮะอยากจะรู้ก็ดูในคลิป short ได้อันนี้ไม่ว่ากันนะฮะตามสบายนะฮะตามสบายสมาชิกสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะครับ นะฮะสูตรนี้นะครับเดินดีนะฮะแต่ว่าก็มาประมาณนี้แหละนะครับมาหลักหน่วยบ้างหลักสิบบ้างหน่วยบ้างสิบบ้างก็ ถ้าจะทำยาวอ่ะเดี๋ยวหน้ากระดาษมันไม่พอนะครับก็ทำมาประมาณ 5-6 งวดนี้แหละนะให้ทุกคนได้พิจารณากันดูนะครับจริงๆแล้ว สูตรมันไม่จำเป็นต้องเดินข้ามปีหรอกนะครับมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้อันนี้พูดถึงนะพูดถึงว่าถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่มาไม่มา <laughs> ถ้ามันไม่มาข้ามปีนะฮะ สูตรที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดินมาเยอะเนี่ยนะครับมันอาจจะหลุดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจเลยโฟกัสที่สูตรระยะสั้นมากกว่านะครับอาจจะ6งวด7งวด8งวดมันกำลังสวยนะฮะมันกำลัง เพลินๆนะฮะ บางทีอาจก็โฟกัสไปที่สูตร3งวดนะครับเอาสูตร3งวดเป็นตัววัดดูนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเลขไหลบ้างนะครับมาปะปนแล้วก็เอามาวิเคราะห์คิดแยกแยะแล้วก็จับคู่ให้อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เดินดีนะครับเรียกว่าเดินดีเลยแหละนะครับ เดินมาก็ 5-6 งวดแล้วนะฮะสำหรับสูตรนี้ก็ ลองพิจารณากันดูนะฮะสมาชิกลองพิจารณากันอีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็มาที่หลักหน่วยนะครับและงวดหน้านะครับเราโฟกัสที่หลักสิบนะครับเพราะว่ามันมาสลับฟันปลายยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะนะสูตรนี้ได้อะไรนะครับได้อะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ชุดสรุปไม่เห็นทำหรอนะครับเห็นมีหลายคนทักมาว่าชุดสรุปไม่เห็นทำนะครับ ชุดสรุปนะครับ อยากทำนะฮะอยากทำนะฮะแต่ว่ามันใช้เวลามากนะครับเดี๋ยวงวดนี้ว่าจะทำให้ละกันนะครับว่าจะทำให้ชุดสรุปนะครับ เพราะว่า มันต้องคิดเยอะนะคิดเยอะ <laughs> มันคิดมากๆอ่ะนะครับเพราะว่ามันจะเอ้า ผิดเลยอันนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวทำให้นะฮะเดี๋ยววันนี้ทำให้ใกล้ๆใกล้ๆวันใกล้ๆออกแล้วกันนะฮะเดี๋ยวทำให้5บวก6เท่ากับ11นะฮะลงท้ายด้วย1นะครับ1บวก2เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6เฮ้ยสูตรนี้ได้6อีกแล้วอะ3วันติดแล้วมั้งสมาชิก3วัน4วันติดเลยมั้งเนี่ย6มา บนค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ5บวก6เท่ากับ11ลงท้ายด้วย1นะฮะ1บวก2เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก7เท่ากับ16นะ6มาแรงนะสมาชิกทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปนะทำไปเล่นไปนะครับ ใครไม่มี6นี่ เสียใจนะเสียใจนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะเอาตามชอบนะตามชอบนะครับ วิธีคิดวิธีทำมันก็มีนะครับชอบแบบไหนก็ลองพิจารณาตามนั้นนะครับ อ่ะต่อไปนะครับสูตรบนแล้วนะครับมาเด่นล่างกันบ้างนะครับ เด่นล่างนะชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดนะที่ part ที่ผ่านมาหลายท่านมองข้ามนะเพราะมองข้ามเพราะอะไรนะฮะ มันปักหลักอยู่ที่ หลักสิบหรือเปล่านะฮะ เนี่ย จริงแล้วแอดไม่อยากปักหลักให้นะฮะแต่ว่า มันมาประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ปักหลักไปที่หลักสิบเลยแล้วกันนะฮะในงวดที่ผ่านมาหลักสิบเราได้อะไรนะ2กับ4ป่ะ เมื่อวานเนี่ย ใครได้ดูคลิปเมื่อวานนี้ใช่ไหม แล้ววันนี้จะได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันถ้ามันได้2กับ4ก็ confirm ไปที่2กับ4นะสมาชิก เพราะว่า ชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ยมันเป็นสูตรชุดเดียวกันหมดเลยนะครับมันเป็นสูตรที่ มันถ้ามันชนกันแล้ว มันจะเข้าอ่ะ สูตรให้ใช้หลักแสนนะฮะหลักพัน2ครั้ง หลักร้อย2ครั้งนะฮะหลักร้อย1ครั้ง บวก6นะฮะตัวที่2บวก2ส่วนนี้ก็หลักสิบนะฮะสมาชิกแต่ว่าจะได้อะไรนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ1 7บวก7 14นะฮะ4บวก1เป็น5 5บวก4 5บวก4เป็น9นะครับ9บวก4 13 3บวก6เท่ากับ9 9บวก1บวก2เท่ากับ11 เฮ้ยหวยไม่ชนนะเนี่ย1บวก7 7บวก7 14 15นะฮะ5บวก4เป็น9นะครับ9บวก4 13 3บวก3บวก6เป็น9นะครับก็1กับ9นะครับ9กับ1นะฮะ6 5 4จะ6 6 4จะ6 5เดี๋ยวพืชเลยนะฮะก็สรุปว่านะครับสูตรนี้นะครับ ได้6อีกสูตรได้9ถูกไหม6กับ9 1นะครับ เฮ้ยแต่ว่าหวยมันชนกับชุดก่อนเลยนะ ชุดก่อนใน91นะครับ ชุดนี้ตรงกันเลยสมาชิก ได้9ได้1ได้9ได้1ก็ <laughs> ยังไงดีอะนะฮะ ยังไงดี เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะฮะเดี๋ยวก็ดูที่มันชนแล้วกันชน9ชน1ก็เล็งไว้ที่9กับ1แล้วกันนะครับสำหรับหลัก10ล่างนะฮะอาจจะเป็น92หรือเปล่า <laughs> 92หรืออะไร9อะไรดีนะฮะ ก็ไม่รู้นะฮะก็ลองจับคู่กันดูนะครับสำหรับใครที่ชอบสูตรนี้ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันจะมี ลำดับที่นะครับหรือว่าหวยไหลล่างนะหวยไหล2ตัวล่าง2ตัวนะครับชุด2ตัวนะแอดยังไม่ได้เอาลงให้นะครับเดี๋ยวท้ายๆงวดแอดเอาลงให้เนาะ นะฮะสมาชิกหลายท่านสอบถามมานะครับครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ